มาพร้อมใช้งานนะครับมาพร้อมใช้งานเลย บางท่านอาจจะเก็บสีเพราะกำลังจะหมดประกัน และยิ่งเป็นรถสีขาวนะครับสีขาวไม่มีทางที่จะอยู่แบบคงทนนานได้แน่นอนนะครับอาจจะมีเหลืองอาจจะมีซีดบ้างเนาะก็อาจจะเก็บสีบ่อยนะครับเพื่อความแบบให้เราดูความสวยงามมากขึ้น สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมปาล์มนะครับก็วันนี้เนาะมาอยู่ในโชว์รูมบรรยากาศ ATA วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับก็ อยากจะบอกทุกคนว่า มาอีกแล้วนะครับมาทุกวันมาทุกสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งอาจจะมาคลิป2คลิปก็ฝากติดตามกันชมนะครับนะหรือใครที่อยากจะดูรถคันอื่นหรืออยากจะติดต่อเร่งด่วนโทรมาเลยเราขายตั้งแต่ต้นคลิปเลยโทรมาเลย ที่เบอร์โทร 061-457-8888 และฝากกด Subscribe ช่อง YouTube นี้ด้วยกดก่อนเลยกดก่อนดูเลยนะฮะกดแล้วไม่ต้องกดซ้ำนะครับกดแล้วไม่ต้องกดซ้ำกดกระดิ่งให้ด้วยนี่ครับจะได้แจ้งเตือนนะวันนี้ที่เราจะพามาดูกันก็ไม่ใช่รถแบรนด์อื่นหรือ อย่างอื่นอย่างใดนะจ๊ะก็เป็นToyota Revo นะครับซึ่งตอน Toyota Vigo เนี่ยคือยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย เอาเป็นว่ากระบะที่ใช้ทั่วบ้านทั่วเมืองละกันนะแต่สำหรับ Toyota Revo ก็ถูกพัฒนาต่อมาใช่ไหมก็เป็นรถกระบะที่ว่าเอ้ยคนไทยชื่นชอบในหลายๆคนเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันยังเป็นแบรนด์ Toyota นั่นเองนะครับ ก็ อยากจะบอกว่าคันนี้นะ ได้มาเนี่ยเป็นปีโมเดล 2016.17 นะครับเป็นในส่วนของ Toyota Revo 2.4 E Prerunner ขับ 2 ออโต้นะครับซึ่งราคาป้ายแดงนะเปิดตัวมา 849,000 บาทครับผมราคาป้ายแดงฟังไม่ผิดเปิดตัวมาในราคา 849,000 บาทแต่ ราคามือสอง drop อยู่แล้วนะครับ แต่การ drop ของมือสองโตโยต้าจะ drop น้อยสุดอันนี้คือเรื่องสำคัญเลยคือโตโยต้าเนี่ยจะ drop ราคาของมันไม่ตกนะครับ นะซึ่งราคา จะจำหน่ายอยู่ในราวๆ 489,000 ถึง 569,000 บาทนะครับในท้องตลาดที่ผมได้เช็คมาเมื่อสักครู่ข้อมูลณวันนี้เลยนะเดี๋ยวให้ช่างเดี๋ยวให้คนตัดขึ้นให้ว่าข้อมูลณวันนี้แต่เราเอามาขายเพียงแค่ในราคา 499,000 บาทเท่านั้นเกียร์ออโต้นะครับนะย้ำเสมอว่าเกียร์ออโต้ในราคา 499,000 บาทปี 16.17 ซะด้วยนะครับแล้วในส่วนของไฟแนนซ์ล่ะไฟแนนซ์จัดได้เท่าไหร่ไฟแนนซ์จัดได้ 670,000 นะครับไฟแนนซ์จัดได้ 670,000 นะครับซึ่งเราขาย 499 ยังไงยอดจัดเกินเป็นโอ้โหหลายขุมหลายเท่านะครับต่อให้ท่านโดนกดดาวนะครับ90 80 80 จะอยู่ราวๆ 530,000 หรือ 540,000 ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าโดนกดดาว 70 นะครับจะเหลือราวๆ 430,000 ถึง 440,000 นะครับก็อาจจะมีดาวแต่ว่ายอด 70 มันเป็นไปไม่ได้นะครับนะยอด 70 เป็นไปได้น่าจะราวๆ 80 เนี่ย 80 ก็ฟรีดาวแล้วนะครับถือว่าเรารองรับทุกเครดิตนะเราจัดราคารองรับทุกเครดิตเราอยากให้ทุกท่านได้ฟรีดาวน์นั่นเองนะซึ่งใครที่ชื่นชอบก็มาแวะชมกันได้นะครับมานะครับในส่วนของ วันนี้เราจะไม่มาพูดถึงเรื่องออปชันอะไรให้มากมายนะครับเพราะว่าเฮ้ยออปชันอะผมแนะนำเลยคุณไปดูป้ายแดงเลยนะครับแต่ในเรื่องของสภาพรถยนต์และในเรื่องของสภาพเสน่ห์ของคันนี้ เราแนะนำให้ดูที่นี่ครับ AT ของเรานะก็สำหรับคันนี้นะครับผมอยากจะบอกว่า นะเราได้มาเนี่ย ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกรด ค่อนข้างที่จะดีนะครับเกรดค่อนข้างที่จะดีก็คือ มาพร้อมใช้งานนะครับมาพร้อมใช้งานเลยเอาง่ายๆเราเริ่มต้นที่แม็กยางกันก่อนนะครับยางทั้ง4เส้นนะครับเป็นยาง ปีโมเดล18นะ ยาง4เส้นเป็นปีโมเดล18และเป็นปลายปีด้วยนะครับปลายปีแบบโอ้โห ปลายแบบธันวาคือจะข้าม19อยู่แล้วนะครับซึ่งถือว่าตีเป็นปีตีเป็น18ก็ได้อะนี่ไม่ให้19แล้วกันนะครับแต่ว่าใหม่อยู่นะครับและสภาพยางอยู่ครบนะครับเรื่องยางควรดูเป็นอันดับหนึ่งนะอย่างแรกๆเลยก็ได้เรื่องยางว่าเอ้ยเราซื้อไปเราต้องเปลี่ยนยางไหมนี่ครับมาดูในเรื่องของสีกันบ้างว่าสีรถยนต์เพี้ยนไหมเอาอย่างแรกก่อนเลยสีรถยนต์เพี้ยนไหมคันนี้สีรถยนต์ไม่มีเพี้ยนนะครับไม่มีเพี้ยนนะ เพราะเป็นสีเดิมนะครับนะอาจจะมีในบางจุดก็เป็นได้นะครับเอาง่ายๆเริ่มต้นที่ เอาตรงนี้เลยขอบขอบอย่างเงี้ยขอบขอบอย่างเงี้ยขอบไฟอย่างเงี้ยจะมีร่องรอยอยู่นะครับว่ามีการทำสีมาไหมพ่นสีมาไหมคุณเห็นขาวๆนี่ไหมเนี่ยแสดงว่าอันเนี้ย มีการเก็บสีมานะครับนะมีการเก็บสีมาเพราะว่าเห็นไหมว่าขาวเนี่ยมันขึ้นมานะครับ นะ เนี่ยแหละคือต้องดูให้ดีนะครับ ถ้าเป็นการเคลมประกันมาหรืออะไรประมาณนี้นะซึ่งการเคลมประกันนะครับไม่ได้เกิดมาจากการชนก็ได้อาจจะเกิดมาจากการจะหมดประกันแล้วนะครับจะหมดประกันแล้วขอเคลมทำสีหน่อยขอเคลมในเรื่องของอุปกรณ์อะไรต่างๆหน่อยเพราะว่าจะหมดแล้วก็เลยอยากเคลมเพื่อจะได้รู้สึกว่าไม่เสียดายนี่ครับในส่วนของการถัดมานี่ครับ ดูทางด้านแก้มดูเนี่ยด้านนี้นี่ครับนะ สี มีการหลุดไหมมีการเพี้ยนไหมไม่มีนะครับแต่จะพบเจอกันตรงไหนพบเจอกันตรงขอบนี้นะครับนะขอบยางเห็นไหม ขอบยางนะครับเห็นสีขาวๆเกินมาไหมนั่นแหละนะครับนะคือการเก็บสีมานะครับและในส่วนถัดมานะฮะตรงนี้เลยนะครับนะตรงขอบยางตรงนี้เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับนะ เห็นไหมว่ามีการ ขาวๆมานะครับก็เก็บสีขึ้นมาเช่นเดียวกันนะและต่อมานะครับแนะนำนะครับแนะนำนะการดูรถมือสอง ขอเขาเลยขอเขาแกะเลยขอเขาแกะประตูดูเลยนะครับแกะเรื่องของเม็ดอาร์คดูได้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปในหลายๆคลิปว่าเม็ดอาร์คต้องชัดเจนต้องเห็นชัดเจนนะครับนะอย่างนี้นะครับแสดงว่าเอ้ยอาร์คชัดเจนขนาดนี้แสดงว่ามันไม่ชนนะครับมันคือการเก็บสีจากการที่ว่าดูเสื่อมสภาพไปนะครับนะการเคลมประกันแค่นั้นเองมันไม่ได้ชนมานะครับแต่ว่าอาร์คเนี่ยดูอาร์คแต่ละชิ้นชัดเจนอาร์คไฟฟ้าต้องชัดเจนนะครับนะต่อให้เป็นแคปหรือ4ประตูดูให้ครบนะครับนะมันสามารถดูให้ครบได้นะครับนะนี่ฝั่งนี้นะครับแคปก็สามารถดูให้ครบได้นะครับนะ ขอเขาดูเลยซื้อรถมือสองต้องขอดูยังไงก็ต้องขอดูนะครับนะเพื่อว่าเราจะได้ไม่เจอรถแบบว่าสภาพที่ไม่ดีนี่ครับ นี่ดูให้ครบนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ การดูรถในเบื้องต้นนี่ครับนะแล้วเราก็เก็บคืนให้ เต็นท์อย่างนี้นะครับเก็บคืนให้เจ้าของอย่างนี้นะครับประตูนะเม็ดอาร์คนะครับ ขึ้นชัดเจนนะประตูก็ต้องมีอาร์คเหมือนกันทุกอย่างต้องมีอาร์คของไฟฟ้านี่ครับอาร์คไฟฟ้าน็อตในส่วนของน็อตประตูนะครับดูเลยนะครับเฮ้ยมันถูกไขมาไหมน็อตคมไหมน็อตมีร่องรอยของการไขไหมหรือมีการทำมาหรือเปล่านี่ครับเราจะดูได้เลยว่าอันนี้ประตูเดิมหรือประตูใหม่นั่นเองนะครับในเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยครับ ผมแนะนำนะผมแนะนำก่อนเลยถ้าเป็นโตโยต้าเนี่ยวันนี้หยิบ Toyota Revo มานะดูอย่างแรกนะครับ เลขคานหน้า นะ เลขคานหน้าตรงนี้โตโยต้าทุกตัวต้องมีเลขคานหน้า นะครับโตโยต้าทุกตัวต้องมีเลขคานหน้าและเลขตัวถังล่ะ นี่ เลขตัวถังดูได้ที่เครื่องยนต์ตรงไฟซ้ายนี่ครับจะมี การติด serial มาให้นั่นเองนะครับแล้วก็ถัดมาการดูในเรื่องของ น็อตหรือคานหน้านะครับว่ามีรอยไขไหมอาจจะมีนะครับมีเล็กน้อยนะมีเล็กน้อย แล้วก็แนะนำนะครับ มือแตะๆดูนะครับนะแตะๆดูนะครับว่าสีมันหนืดๆมือไหมถ้ามันหนืดๆเนี่ย อาจจะทำสีมาแต่ถ้าลื่นๆหน่อยอาจจะไม่ใช่นะครับผมไม่ได้ชัวร์นักในตรงนี้แต่ว่าอันนี้ก็แนะนำแล้วก็ตรงนี้ตรงกระโปรงนะครับดูให้ดีนะครับมกมกมีไหมนะครับ ถ้ามกมีคานเดิมแน่นอนนะครับคานเดิมแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้า จิกแล้วมีรอยเล็บนะครับผมย้ำนะจิกแล้วมีรอยเล็บ เดิมไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ทำสีกระโปรงมีอาร์คเช่นเดียวกันดูอาร์คให้ชัดเจนอาร์คสีทับมาไหมประมาณนี้นะครับในสำหรับในส่วนของกระโปรงเนาะแล้วก็ในส่วนของอะไรต่างๆนี่ครับดูได้เลยนะพยายามดูให้เยอะที่สุดรถมือสองขอเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ เราอยากจะดูว่าเลขตัวถังรถยนต์นะครับตรงไฟท้ายหน้าไหมตัวเครื่องยนต์นะครับเรามีที่แนะนำอีกที่หนึ่งนะครับคือซุ้มล้อนะนี่อยากให้ช่างภาพนะครับเอากล้องมาใกล้ๆเลยนะ นี่นะครับซุ้มล้อจะมีตัวเลขตัวถัง16 เอ้ย17 ตัวนะครับเลขตัวถัง 17 ตัวมาให้เหมือนกันตัวเดียวกันนะต้องเลขตัวถังเหมือนกันนะคันหน้าคันหลังอ่ะใช่นะครับเพื่อว่า เราจะไม่ได้โดน การตัดต่อรถยนต์มาหรือตัดต่อคัสซีมานั่นเองนะครับอันนี้ก็คือทริคน้อยๆเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งการดูขอบดูตรงขอบไฟได้นะครับนะดูตรงขอบไฟได้นะครับว่าการถ้าทำสีมามันจะมีร่องรอยอยู่แล้วแหละถ้าเป็นแบบทำสีมาไม่ดีนะบางคันทำมาเนียนๆนะครับทำสีมาดีนะก็อาจจะดูไม่ค่อยได้ละกันนะครับต้องชำนาญจริงๆนะต้องชำนาญจริงๆนะ แล้วก็เอากระบะลงนะครับ นี่พอเราเอาลงปุ๊บนะครับนะก็ในเรื่องของการทำสีเนี่ย เราต้องดูรถด้วยนะว่ารถโดนชนมาหรือเปล่านะครับบางท่านอาจจะเก็บสีเพราะกำลังจะหมดประกันและยิ่งเป็นรถสีขาวนะครับสีขาวไม่มีทางที่จะอยู่แบบคงทนนานได้แน่นอนนะครับอาจจะมีเหลืองอาจจะมีซีดบ้างเนาะก็อาจจะเก็บสีบ่อยนะครับเพื่อความแบบให้เราดูความสวยงามมากขึ้นนะยิ่งรถสีขาวยิ่งต้องดูให้ดีเลยนะครับว่าชนมาหรือเปล่านะแต่เรื่องของสีอาจจะเก็บงานมาเพื่อความสวยงามก็เท่านั้นเองนะครับ ในเบื้องต้นนะ โอเคสำหรับด้านหลังก็ประมาณนี้เนาะในวิธีการดูรถนะครับใครมีวิธีการดูรถเพิ่มเติม แนะนำมาได้นะครับแนะนำมาได้เดี๋ยวเราจะ พัฒนาต่อใน EP ต่อไปนะครับว่า ดูรถดูตรงไหนเพิ่ม หรือใครสงสัยในเรื่องของการจดทะเบียน ในเรื่องของ รถยนต์ 7 ที่นั่งส่วนบุคคล ไม่เกิน 7 ที่นั่งส่วนบุคคลรย1รย2รย3ที่ได้จดในทะเบียนไว้ว่ารย1รย2รย3คืออะไร เดี๋ยวเรามาแนะนำกันได้นะครับ ขอให้มีคนสอบถามเข้ามาเดี๋ยวเรามาแนะนำกันได้ ก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับสำหรับการดูรถเนาะแล้วก็ราคาตลาดที่ได้บอกไปในต้นคลิปว่าราคาจำหน่ายในท้องตลาดอยู่ที่ราวๆ 469,000 ถึง 569,000 บาทนะครับ แต่เราขายเพียงแค่ 499,000 บาทนะ เราขายเพียงแค่ 499,000 บาทนะครับ ซึ่งยอดจัดราคา 670,000 เนาะยอดจัด 670,000 จัดได้เต็มทุกอาชีพนะครับ เครดิตดีหรือไม่มีเครดิตได้เต็มแน่นอน เพราะว่าโดนกดดาว 90% โดนกดดาว 80% ยอดจัดเกินอยู่ดีนะครับนะยอดจัดเกินอยู่ดียังไงโดนกดดาวก็ยอดจัดเกินอยู่ดี เพราะเราทำมาเพื่อรองรับลูกค้าทุกเครดิตนั่นเองนะครับ ยังไงก็ตามนะ ฝากคันนี้เป็น รถในอ้อมอกอ้อมใจนิดหนึ่งนะครับนะ ฝากไว้นิดหนึ่งนะครับ อย่าลืมโทรเข้ามานะครับที่ 061-457-8888 นะครับ หรืออยากจะพูดคุยกันก็ inbox มาได้นะครับ ที่ AT Channel เอ้ยAT Channel ได้นะครับ แล้วก็ AT Car Sale นะครับแฮชแท็กแล้ว AT Car Sale เดี๋ยวขึ้นมานะครับ search ในช่อง Facebook เลยเดี๋ยวขึ้นมานั่นเองนะครับ วันนี้ต้องขอจากตัวลาไปก่อนนะครับคำพูดคำจาใดไม่สุภาพกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย วันนี้ผมต้องขอบคุณคนดูทุกท่านจริงๆ วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ